คนในโลกนี้ซึ่งเกิดขึ้นมา อาศัยอยู่ใน แต่ละประเทศ ซึ่งมีวัฒนธรรม ประเพณีแตกต่างกัน บางประเทศ ซึ่งไม่มี ร่องรอยแห่งพระพุทธศาสนา ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า อยู่ใน ประเทศต่างๆ คนทั้งหลายโดยมาก เมื่อไม่รู้จัก หนทางที่จะดำเนินไป เพื่อความสุขที่แท้จริงหรือเพื่อความพ้นทุกข์ ก็แสวงหาความสุข ภายนอกทางด้านวัตถุ แสวงหาลาภยศสรรเสริญ อันมีความสุขอันเป็นความสุขซึ่งไม่เที่ยงแท้ถาวร บางคนไม่มีสติไม่มีปัญญา ก็แสวงหาความสุข ในการ กระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรม คนทั้งหลายโดยมาก จึงเพลิดเพลินหรือแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลาย เพราะคิดว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นความสุขที่แท้จริง แต่ความจริง ความสุขทั้งหลายก็เป็นเพียง ความสุขเพื่อบรรเทาความทุกข์เพียงชั่วคราวเท่านั้น ไม่ใช่เป็นความสุข ที่แท้จริง คนที่เกิดขึ้นมาในประเทศที่มีพระพุทธศาสนา มีร่องรอย ของคำสั่งสอนของพระพุทธองค์สืบต่อกันมา ก็นับได้ว่าเป็นโอกาสอันดี ที่เมื่อได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนสืบต่อกันมา ก็มีโอกาสที่จะมีสติมีปัญญา ที่จะน้อมนำคำสั่งสอน ของพระพุทธองค์มาประพฤติบัติพัฒนาจิตใจของแต่ละบุคคลให้ดียิ่งขึ้นไป แม้ขนาดนั้นก็ตาม คนทั้งหลายก็ยังไม่ค่อยสนใจ ในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เมื่อคนทั้งหลายไม่สนใจในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ไม่น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติหรือพัฒนาจิตใจ ของแต่ละบุคคล ให้ดียิ่งขึ้นไปแล้ว คนทั้งหลายก็เกิดขึ้นมา ใช้ชาติให้หมดเปลืองไปเปล่าๆในแต่ภพแต่ละชาติ บุคคลซึ่งมีสติมีปัญญาบ้าง <coughs> ก็น้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์ มาประพฤติบัติมาพัฒนาจิตใจ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีด้วยการรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนา สั่งสมบารมีสั่งสมคุณงามความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะพัฒนาจิตใจของแต่ละคน ให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น การสำรวมกายวาจาให้สงบด้วยการรักษาศีล เป็นสิ่งที่สำคัญในเบื้องต้น เพราะบุคคลใดซึ่งประพฤติ ในสิ่งที่ผิดศีลธรรม ก็เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า บุคคลใดมีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นโทษของการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีสติมีปัญญาที่จะเห็นประโยชน์การรักษาศีล ศีลก็รักษากายวาจาให้สงบ บุคคลใดมีสติมีปัญญา ที่จะเห็นโทษทุกข์ภายในวัฏสงสาร เห็นความทุกข์ ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจอันจะเกิดจากความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ มีสติมีปัญญาที่จะหาทางที่จะ ดับความทุกข์หรือละความทุกข์ให้ออกไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล บุคคลนั้นก็จะพยายามที่จะ บำเพ็ญสมาธิภาวนา เพื่อที่จะทำจิตใจให้สงบ เมื่อบุคคลนั้นบำเพ็ญสติทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ ในยาบทนั่งสมาธิก็ตามหรือเดินจงกรมก็ตาม หรือในยาบททั่วไปก็ตามพยายามที่จะมีสติ ตามรักษาจิตของตน มีสติ อยู่ในปัจจุบัน รู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลสภายในจิตใจได้การที่จะมีสติรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลส ก็ต้องฝึกหัดทำสมาธิภาวนา ทำสติอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเรา เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิ เราก็จะมีสติคือความระลึกได้ขึ้นมา เพียงแต่เอาสติมาดูจิตก็จะเห็นอารมณ์ เห็นความรู้สึกนึกคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ใจ เมื่อสติปัญญาเห็นความทุกข์ ก็จะหาสาเหตุความทุกข์ และหาทางที่จะดับความทุกข์ ภายในจิตใจของแต่ละบุคคล อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงหรือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งต่างภายนอก เกิดขึ้นเพราะจิตใจเรามีความเห็นผิด มีความเห็นไม่ถูกต้อง เราก็ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นใจของเรา ความทุกข์จึงเกิดขึ้น มีความหลงยึดมั่นถือมั่นในสภาพร่างกายของเราว่าเป็นตัวตน เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจิตใจก็เป็นทุกข์ความชราเบียดเบียนจิตใจก็เป็นทุกข์ ร่างกายจะเสื่อมจะแตกสลายลงไปจิตใจก็เป็นทุกข์ เพราะความหลงยึดมั่นถือมั่นในอัตภาพร่างกายนี้ว่าเป็นเราว่าเป็นตัวตน ถ้าเราบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีจนกระทั่งมีสติมีปัญญา มีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้น พิจารณากายในกายนี้ว่าร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นมาแล้ว ก็มีความแปรเปลี่ยนไปมีความเสื่อมสลายที่สุด ถ้าทำความเห็นให้ถูกต้อง ทำความเห็นชอบให้เกิดขึ้นใจเราก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นจิตใจก็จะไม่หวั่นไหว เมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็ไม่สะดุ้งกลัว เพราะจิตใจคลายจากความหลง มีความรู้เกิดขึ้นมาว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ มีสติมีปัญญาที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนออกไป อารมณ์ภายในจิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าใจเราหลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ว่าเป็นใจของเรา มีความเห็นผิดมีความเห็นไม่ถูกต้องเช่นนั้นเมื่อมีความโลภเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ มีความโกรธเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ มีความพอใจมีความไม่พอใจเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ เมื่อเราบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญสมาธิบารมี สติปัญญาเกิดขึ้นความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องต้องเกิดขึ้น เราก็จะมีสติมีปัญญาเห็นว่า อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพียงอาการของจิต มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อสติสมาธิตั้งมั่นจิตก็แยกจากอารมณ์ เห็นอาการของจิตเห็นอาการของอารมณ์ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ถ้าอารมณ์นั้นไม่ดับมีความเกิดขึ้นมาแล้วจิตใจเรา หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นใจของเรา ก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาละความโลภละความโกรธ ละความทุกข์ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเรา ถ้ากำลังสติปัญญาไม่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ของอารมณ์แต่ใจเราปรารถนาที่จะดับ หรือละความทุกข์ เราก็กำหนดสติทำสมาธิภาวนา ที่จะควบคุมจิตใจเราให้สงบเพื่อวางความทุกข์แม้เพียงชั่วคราวก็ยังดี หาทางที่จะดับความทุกข์ให้ได้ ถ้าดับด้วยสติปัญญาไม่ได้ก็ดับด้วยสมาธิ ด้วยการทำสติทำสมาธิภาวนา เมื่อสติสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันจิตว่างจากอารมณ์ เราก็ยกอารมณ์ซึ่งค้างค้างอยู่ภายในจิตใจของเราหรือยกกิเลส ขึ้นมาพิจารณา แยกแยะพิจารณาหาสาเหตุฮะและหาทางดับ อารมณ์นั้นให้บรรเทาบางไปจากจิตใจเราอยู่ทุกๆขณะจิต การที่จะมีสติมีปัญญาที่จะพิจารณารู้เท่าทันตามความจริงของเรื่องร่างกายของเรา มีสติมีปัญญาที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ภายในจิตใจของเราได้นั้น เราทั้งหลายต้องบำเพ็ญศีลบารมี ฆราวาสนั้นก็ต้องรักษาศีลห้าให้เป็นปกติ มีกำลังใจซึ่งเข้มแข็งก็รักษาศีลแปด เมื่อมีศีลเป็นพื้นฐานของจิตก็บำเพ็ญสมาธิภาวนา เพื่อให้จิตใจมีกำลัง ถ้าเมื่อเราบำเพ็ญสมาธิภาวนาแล้วสติปัญญาเกิดขึ้น จึงจะรู้จักหรือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ จึงจะมีความเห็นว่า สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่า จะเป็นชีวิตของมนุษย์หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือวัตถุธาตุทั้งหลายที่มวลมนุษย์สร้างขึ้นมา ล้วนมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่มีความแปรเปลี่ยนไป มีความเสื่อมสลายที่สุด เมื่อใจเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ใจเราก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของเรา ความสงบความเยือกเย็น ความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเรา ในโอกาสต่อไปพากันตั้งใจอนุโมทนา